Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ สิบสี่มิยอ หกห้า เป็นงวดประจำวันอังคารที่สิบสี่นะครับ อย่าลืมนะครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับผมย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม เป็นสูตรสองตัวตรงนะครับ ไปกับ บนล่างนะครับ ซึ่งผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเป็นนอยละสองสูตรนะครับสูตรสองตัวตรงนอยละสองสูตรทั้งสามนอยเลยนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมี แปดหนึ่ง หนึ่งแปด สี่สอง สองสี่ เด่นแปด วิ่งสอง นอยปกตินะครับ นอยปกติก็จะมี สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สามสี่ สี่สาม เด่นเจ็ด วิ่งสี่ นอย วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมีศูนย์เก้า เก้าศูนย์ สองศูนย์ ศูนย์สอง เด่นเก้า วิ่งศูนย์ ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ